สวัสดีครับ สวัสดีพี่ FC ที่น่ารักทั่วทุกมุมโลกนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง CMO เชียงใหม่แกงโฮ Siam Variety นะครับ วันนี้นะครับเชียงใหม่อากาศดีมากนะครับท้องฟ้าสดใสนะครับโอได้มีโอกาสมาเยี่ยมญาติที่อำเภอแม่ริมนะครับมาหาน้า นะครับ แล้วก็ ตอนนี้ก็กำลังจะกลับบ้านแล้วนะครับ แต่ว่า อากาศวันนี้นะครับ แล้วก็บรรยากาศแบบนี้นะครับทำให้นึกถึงตอนสมัยเป็นเด็กนะครับ ก็ตอนนี้นะครับนี่คือหมู่บ้านที่โอ๊ตเคยอยู่นะครับ สมัยม.ปลายนะครับ ตรงนี้ก็เป็นโรงเรียนวัดทรายมูลนะครับ บ้านของโอ๊ตก็อยู่ละแวกนี้นะครับ ก็เห็นน้องๆนักเรียนนะครับ น้องสาวโอ๊ตก็เรียนโรงเรียนที่นี่นะครับ เรียนตั้งแต่อนุบาลนะครับ จนถึงป.4 แล้วย้ายกลับไปเรียนที่ลำปางต่อนะครับ ก็เห็นน้องๆ นะครับ วันนี้นะครับก็พอดีนะครับโอ๊ตมาเห็นสะพานตรงนี้นะครับ คือมันมีการเปลี่ยนแปลง นะครับ คือสมัยโอ๊ตเป็นเด็กนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นสะพาน คล้ายๆกับขัวเหล็ก เป็นสะพานสมัยสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ สงครามโลกครั้งที่สอง แต่ว่าไม่แน่ใจว่าเขาย้ายไปที่ไหนนะครับ ก็รื้อถอนแล้วก็สร้างเป็นสะพานใหม่ ขัวเหล็กตรงนั้นก็หายไปนะครับ แล้วนะครับก็น้ำแม่ริมนะครับ วันนี้มาดูแม่น้ำแม่ริม โอ้มันเชี่ยวกราดมากๆนะครับ เมื่อวานฝนก็ตกหนัก นะครับ คือก็แอบสงสัยนะครับ วันไหนฝนตก ก็ตกหนักนะครับ ฟ้ามืดตลอดทั้งวัน แต่พอท้องฟ้าแจ่มใสวันนี้นะครับ มันก็ได้อีกฟีลนึงนะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับ ทางเทศบาลนะครับ ตำบลริมใต้ได้ นะครับ ซ่อมแซมนะครับ ในส่วนตลิ่ง นะครับ ก็ ทำเป็นโครงสร้าง แบบ นี้นะคะเป็นตลิ่งแล้วก็มีหินนะครับมา ให้มันเกิดกะเป็นชั้นๆแบบนั้นนะครับ แต่ว่าบ้านของป้าโอ๊ตที่เคยทำคลิปรอบก่อน หรือว่าทำเป็นคลิปช็อต บ้านหลังที่ถล่มนะครับ นั้นทุ่มเงินทุ่มงบนะครับ ประมาณเกือบ 400,000 บาทนะครับ การที่ จะเทพื้นแล้วก็ถมลงไป ในส่วนนั้นนะครับ ไม่ได้ ใช้ งบประมาณของรัฐนะครับ ก็ใช้เงินส่วนตัวนะครับ ก็หมู่บ้านเล็กๆที่อำเภอแม่ริมนะครับ ก็แม่น้ำแม่ริมก็ไหลผ่านมาจากตั้งแต่ หลายๆอำเภอ แล้วก็มารวมกันที่อำเภอแม่ริมนะครับ แล้วก็เป็นแม่น้ำสาย อีกสายหนึ่ง แม่น้ำสายนี้ก็จะไปบรรจบที่แม่น้ำ แม่ปิงที่อำเภอเมืองนะครับ แต่สังเกตว่านะครับ น้ำจะไหลเชี่ยวกราด น้ำจะไหลแบบนี้ตลอดทั้งปี ป้าและนาโอเคยเล่าให้ฟังว่าสมัยตอนแกเป็นเด็กๆในเด็กน้อยนะครับ ก็จะมีพ่อค้าจากอำเภอแม่แตงนะครับ ล่องแพมาขายผลไม้ขายผัก นะครับเฮ้ยมีแบบนั้นด้วยหรือนะครับ ก็นึกภาพไม่ออกเหมือนกันนะครับ คือนั่งอยู่ตรงนี้ก็รู้สึกร่มเย็นแล้วก็นึกถึงวันเก่าๆตอนเป็นเด็กนะครับ มันก็ปั่นจักรยานไปเที่ยวตามหมู่บ้านนะครับ ตรงหมู่บ้านนี้จะชื่อหมู่บ้านทรายมูล แล้วก็มีหมู่บ้านดวงดี มีหมู่บ้านสุดโท หมู่บ้านล้องเกิด นะครับ แล้วก็ลึกๆตรงไปด้านหน้านะครับ ลึกๆก็จะมีหมู่บ้านเล็กๆเข้าไปอีกนะครับ แล้วก็ไปทะลุ มันก็จะมีกางต้ง กางต้งก็คือทุ่งนานะครับ ก็สามารถทะลุไปที่แม่โจ้ หรือว่าอำเภอสันทรายได้อีกนะครับ แบบว่าสมัยก่อนตอนปั่นจักรยานกับเพื่อนๆนะครับ รู้สึกว่าผจญภัยมากๆ ตอนนั้นนะครับ ที่มันเป็น ขัวเหล็กสะพานเหล็ก นะครับ ฐานมันก็จะ แข็งแรง แต่ว่าแค่ว่าพื้นมันจะเป็นไม้นะครับ ก็เลยมีการเปลี่ยนแปลง นะครับ การที่ซ่อมแซมแบบนี้นะครับ โอคิดว่า มันน่าจะประทังไปได้อีกหลายปีนะครับ ในการที่ ตลิ่งจะทรุดตัวลงมาอีกทีหนึ่ง นะครับ เพราะว่ามันกัดเซาะหลายปีหลายปีหลายปีมากมากขึ้นนะครับ มันก็ทำให้ พังทลายลงมานะครับ กัดเซาะบ้านคนไหนที่ติดกับริมน้ำนะครับ ก็ต้องระวัง นะครับ ก็น้ำไหลเชี่ยวกราดนะครับ คือจริงๆแล้วสร้างบ้านติดกับริมน้ำนะคะ บรรยากาศดีนะครับ แล้วก็มีเป็นแบบมีความรู้สึกแบบอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ เวลาเรานอนก็จะมีเสียงน้ำไหลผ่านนะครับ เหมือนที่ โอเคยไปพักที่แม่กำปองนะครับ น้ำ จะไหลที่รีสอร์ทนะครับ ตลอดทั้งคืนเลยนะครับทำให้นอนหลับพักผ่อนหลับสบายนะครับ นี่ก็คือบรรยากาศรอบๆของหมู่บ้านนะครับ เป็นหมู่บ้านชุมชนเล็กๆนะครับ แต่ก็จะมี เศรษฐีมีคนมีฐานะค่อนข้างเยอะนะครับ สังเกตจากบ้านนะครับ บ้านหลังใหญ่เยอะเลยนะครับ หมู่บ้านที่โอ๊ตเคยอยู่ นะครับ แต่นะครับ ปู่กับย่าของโอ๊ตไม่ได้มีฐานะนะครับ เพราะว่าคนส่วนใหญ่นะครับ คนในหมู่บ้านจะมี สนามกอล์ฟนะครับ ที่เอกชนมาซื้อสนามกอล์ฟมาซื้อที่ดินนะครับ จากคนในหมู่บ้านก็เลยทำให้ เหตุผลที่ มีฐานะรวยร่ำรวยนะคะ เพราะว่าขายที่ดินนะครับ เพราะว่า บริเวณอำเภอแม่ริมก็จะ ใช้ที่ทุ่งนาที่เคยเป็นของบรรพบุรุษนะครับ ก็สร้างสนามกอล์ฟสร้างรีสอร์ท ต่างๆนะครับ หรือว่า รัฐบาลนะครับ สร้างอบต.นะครับ เป็นสถานที่ราชการก็เวนคืนซื้อที่ดินของชาวบ้านนะครับ ก็เลยทำให้หลายๆคนนะครับเขาก็มีฐานะนะครับ บางคนได้เป็นแบบมากกว่า10 ล้านแบบนี้นะครับ แล้วก็ส่งลูกหลานเรียน แล้วพอถึงยุคนี้เจเนอเรชันนี้ก็ทำให้พัฒนามากยิ่งขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็จะด้วยนะครับ เรามีความรู้สึกอบอุ่นมากนะครับ ที่อยู่หมู่บ้านนี้นะครับ ชาวบ้านนะครับ ก็รักกันนะครับ สามัคคีกันนะครับ แล้วก็จะมีสิ่งอำนวยความสะดวก ครบถ้วนนะครับ ออกไปประมาณ2 กิโลนะครับ ก็จะถึงอำเภอแม่ริม น่าจะไม่ถึง2 กิโล น่าจะประมาณกิโล1 กิโลกว่าๆก็จะถึงอำเภอแม่ริม นะครับเป็นตัวอำเภอ นะครับ มีตลาดมี สถานที่ราชการครบถ้วนนะครับ โอ๊ตเองนะครับ ตอนที่ เรียนม.ปลายก็ขึ้นรถพ่วงจากตรงนี้นะครับ ตอนสมัยนั้นนักเรียน3 บาท ผู้ใหญ่5 บาทนะครับ ตอนนี้รถพ่วงก็ยังมีอยู่นะครับ แต่มีน้อยนะครับ ก็จะ20 บาทแล้วนะครับ นี่ก็คือภาพบรรยากาศของชุมชน นะครับ ชุมชนหนึ่ง นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับล่ำลากันไปก่อนนะครับ มาพบมาเจอกับโอได้ใหม่ใน EP หน้านะครับสำหรับ EP นี้ ขอบคุณและสวัสดีครับ